สวัสดี FC เพื่อนๆ สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก เช้านี้เรามาพบกันด้วยสาระความรู้สกิดสะเกา โดยเฉพาะพี่น้องคนสหกรณ์นักสหกรณ์ชาวสหกรณ์ สาระความรู้ สมาชิกสหกรณ์ที่ดี สมาชิกสหกรณ์ที่ดี สมาชิกอะไรต้องเข้าใจในบทบาท สหกรณ์ระดับชาติมีพื้นฐาน ที่ทุกคนต้องนิยมอุดมการณ์ดีที่ทำงานเพราะเข้าใจในวิชา มีวินัยเริ่มต้นที่ตนก่อน ทำสิ่งสุนทรลดกิเลสลดตัณหา นำตนให้รู้คิดพิจารณา ชีวิตต้องศึกษาก้าวหน้าไกล มีอุดมการณ์เป็นหลักเป็นศักดิ์ศรี ความประพฤติดีอ่อนน้อมย่อมสดใส คิดเสียสละอยากช่วยด้วยจริงใจ ประชาธิปไตยมุ่งประโยชน์มหาชน มีความพอยึดดีเป็นที่ตั้ง ตั้งใจรวมพลังมุ่งหวังผล เพื่อประโยชน์จะได้รับกับปวงชน ส่วนรวมคือทุกคนเท่าเทียมกัน นี่คือสมาชิกสหกรณ์ที่ดี